สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ สี่พระยานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคน ไปชมวิวที่ริมเจ้าพระยากันนะครับ ว้าวทุกคน ตอนนี้เราก็ได้สถานที่ที่เราที่จะ เดินไปแล้วนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าสถานที่ที่เรากำลังจะไปนะครับ คือ มันจะมีวิวถ่ายรูป ที่เป็นแบบโบราณโบราณแบบบ้านเก่าๆนี่เยอะมากนะครับ ลงมาสี่พระยานะครับ ติดติดกับริเวอร์ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆพวก ลานจอดรถของริเวอร์นะครับ ถ้าเราลงมาแล้วก็เดิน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 อย่างเดียวนะครับ นี่คือทางที่เราจะเดินไปนะครับ ทางจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ เพราะว่า มันเป็นทางลัดนั่นเอง ส่วนทางที่เป็นทางใหญ่ๆมันจะอยู่อีกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็น ไม่รู้อ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เราเดินไปเรื่อยๆมันจะเป็นคล้ายๆว่าสำนักงานเกี่ยวกับท่าเรือของศรีพระยา ครับ ทางนี้ก็ ไม่ต้องกลัวว่า จะหิวข้าวนะครับ เพราะว่ามีร้านอาหาร ตลอดทางเลยนะครับ ร้านอาหารเพราะว่ามันจะเป็นตลาดน้อยอยู่ที่ตรงด้านหน้าของเรานะครับ โอเค ไม่รู้เหมือนกันทำไมเขาตั้งว่าตลาดน้อยแสดงว่าเป็นตลาดที่ไม่ใหญ่หรือเปล่า <laughs> ผ่านมาที่ วัดพระแม่ลูกประคำนะครับ อ๋อ เป็นโรงเรียนกุหลาบวิทยา อ๋อ เป็นโรงเรียนกุหลาบวิทยา วัดพระแม่นี่น่าจะเป็นของคริสต์หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ เราก็จะเดินผ่านมาที่วงเวียน นะครับ ส่วนมากก็จะมีแบบนักท่องเที่ยวนะครับ นักท่องเที่ยวหรือเป็นคนไทยที่มาถ่ายรูป เพราะว่ามันจะเป็นบ้านคล้ายๆแบบ บ้าน เหมือนกับโบราณโบราณหน่อย บ้านยุคสมัย ไม่ใช่สิ เป็นบ้าน สมัยเก่า เออ ถ้าพูดแบบนี้น่าจะเข้าใจ เพราะว่าผมไม่มีสคริปต์นะครับ ก็จะเล่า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 ไปในสิ่งที่เราเห็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกรม ผ่านมาก็จะเป็นกรม อ๋อ เขาเรียกว่ากรมเจ้าท่า กรมเจ้าท่านะครับ โหใหญ่เหมือนกันนะ ใหญ่เหมือนกัน โอเค เราก็จะไปต่อ มันจะมีร้านกาแฟที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นร้านกาแฟที่แบบ คลาสสิกอะ ดูตรงนี้ เห็นไหม มันเหมาะกับคนที่ชอบถ่ายภาพนะครับ ถ่ายภาพพวกวินเทจพวกอะไร โอเค อ๋อโอเค โอ้กัปตันอเมริกา สตีฟโรเจอร์ <laughs> เห็นไหมครับกัปตันอเมริกา สตีฟโรเจอร์ โอเค อันนี้คือศาล เดี๋ยวเราดูก่อน อ๋อศาลเจ้าฮ่อนหวังนะครับ เหมาะกับการถ่าย ถ้าใครชอบถ่ายรูปก็แนะนำเลย ไหมปุ๊บ เป็นภาพบนกำแพงนะครับ ที่ลวดลายก็ ค่อนข้างที่สวยงามมาก เราจะพาไปดูวิว วิวของ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับมันก็จะอยู่ติดๆกันเลย โอเค แบบนี้ มันเหมาะกับการถ่ายรูปมากนะครับแบบนี้ ถ้าใครชอบถ่ายรูปก็ ถ้าใครชอบถ่ายรูปก็มาทางศรีพระยาแล้วก็ ตลาดน้อยแล้วก็เดินตรงมาเลยนะครับ หรือถ้าใครแบบว่า ไม่รู้จักทางก็ จำทางออกให้ได้แล้วก็เดินเข้ามาเลย <laughs> โอเคเราถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปชม ติดติดกับแม่น้ำเจ้าพระยากันดีกว่า เขตอภัยทาน ห้ามตกปลานะครับถ้ามา โอเค อ้าว ทำอะไรกัน นี่ก็จะเป็นวิวนะครับ ถ้าใครอยากล่องเรือก็ติดต่อ ทางท่าเรือเขาได้นะครับ ก็จะมีเรือแบบท่องเที่ยวกินอาหาร ชมวิว ตาม แม่น้ำนะครับแต่รู้สึกว่าน้ำลดลงเยอะมากทีเดียว ดู โอเค เราจะไปต่อ มันจะลึกเข้าไปอีกนะครับถ้าใครแบบ คือจำทางออกให้ได้ ตอนมาแบบถ้าเข้ามาที่ริเวอร์แล้วก็เดินเข้ามาเราพยายามจำทางออกให้ได้ แล้วก็เดินเข้ามาเลยครับเพราะว่า สถานที่มันจะ มันจะ ค่อยๆเข้าไปแล้วมันจะมีแบบ เหมือนกับเป็นยุคเก้าสิบนะครับเป็นบ้านที่แบบเหมาะกับการถ่ายภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะเดิน ตรงเข้าไปตรงนี้ เดินตรงเข้าไปด้านหลังนะครับ โอเค
วันที่มันสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ทิ้งไว้นะห้าร้อยพันหนึ่ง
แต่เวลาน้ำขึ้นเนี่ยไม่รู้ยังไงเหมือนกันนะ อาจจะท่วมนะครับ น้ำขึ้น ยังไม่รู้อะ ผมมาผมก็ไม่รู้จักทางเท่าไหร่เหมือนกันนะ แต่ผมพยายามจำทางออกให้ได้เพราะว่า ยิ่งเราเข้าไปลึกมันก็ยิ่งหาทางออกลำบากนะครับ แต่ทุกวันนี้มันง่ายมี จี พี เอส <laughs> ทางออกไม่ได้ ทางออกหาไม่เจอก็เปิด จี พี เอส เอานะครับ แต่มันก็ไม่น่ายากหรอกอ๋ออันนี้ก็เป็น เป็นศาลเจ้าเหมือนกันทุกคน แต่ไม่รู้ว่าเขาให้เข้าไปหรือเปล่าแต่เราก็ไม่เข้าไปหรอก เราก็จะเดินไป ถ้าใครชอบถ่ายรูปนี่อื้อหือ อ๋อณจุดที่เรามานะครับ เดินมานี้ปุ๊บ เราก็จะมาเจอต้นโพใหญ่ ต้นโพใหญ่นะครับเราจำแลนด์มาร์คไว้ว่าเป็นต้นโพใหญ่ เผื่อเราหลงทางแล้วก็กลับมาทางเดิม มีศาล โอเค เห็นไหมครับดูหินแบบนี้ เป็นสมัยเก่ามากนะครับ น่าจะถูกสร้างมาประมาณสัก สงครามโลกครั้งที่สองได้นะผมว่านะ ถ้าใครอยากถ่ายรูปก็ยืนถ่ายรูปแบบนี้ได้ ก็เก๋ไปอีกแบบนึงนะครับ โอเคทางนี้ทางนี้ ยิ่งเดินลึกเข้าไปยิ่ง อ๋อมันมีทางเข้าอีกทางหนึ่งครับ เดี๋ยวเราจะเดิน เดินตรงไปตรงนี้ ด้านหลังผม หยุดรถหน่อยนิดนึง <laughs> ถ้าหลงทางนี่ แย่เลยนะ โอเค อ๋อมันเหมือนกับเป็นศาลอีก
พี่โทษทีนะ ข้างในปิดนะพี่
อ๋อปิดแล้วครับ
ใช่ครับพอดีถ่ายหนังโซนท่าเรือ
อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวพี่วน ทางซ้ายดีกว่าครับ
โอเคขอบคุณครับอ๋อพอดีถ่ายหนังเรื่องอะไรพี่
เออเป็นซีรีส์สวัสด
เป็นซีรีส์อ๋อพอดีพี่เขาบอกว่าทางที่เขาถ่ายถ่ายซีรีส์นะครับ เดี๋ยวเราไม่ไปรบกวนเขาดีกว่า เดี๋ยวเราจะเป็นพระเอกซีรีส์กัน <laughs> โอเค อ๋อมีร้าน ร้านอาหารหรือเปล่า ชาไทย อ๋อ มีร้านชาไทยอยู่ข้างในนี้ด้วยครับ ยิ่งเข้าไปลึกๆมันจะมีแบบร้านที่เป็นแบบ signature เป็นร้าน เป็นสไตล์แบบ คนที่ชอบเดินทางมาค้นหามากินมาอะไรนะครับ คือ ไม่น่าจะเปิดร้านนะพูดง่ายๆเพราะว่าที่มันแบบ แคบมากแต่คนเข้ามาดีนะครับเพราะมันเป็นร้านแบบ ยังไงอะ พูดไม่ถูก เป็นร้านที่มีสไตล์อะ โอ้ขอบคุณครับ เป็นร้านที่มี signature ของเขานะครับ ซึ่งถ้าใครแบบผจญภัยใน ย่านแบบโบราณโบราณแบบย่านศรีพระยาแบบนี้อ๋อจริงๆด้วย มีการถ่ายภาพยนตร์จริงๆครับ ไม่ใช่ภาพยนตร์แต่เป็นซีรีส์ แต่เรื่องอะไรเรา เราไม่ขอบอกนะครับเพราะว่า เป็นเรื่องของเขา <laughs> ไม่เกี่ยวกับเรา โอเค เราจะเดินตรงไปตรงนี้ดีกว่า เดินตรงไปตรงนี้นะครับ ก็ คนก็เยอะเหมือนกันนะ เขาก็น่าจะเที่ยวเหมือนเรานี่แหละ <laughs> อ๋อมีร้านอาหารอีกละ อ๋อเป็นร้านชาอ๋อเป็นร้าน เป็นคาเฟ่หรือเปล่า น่าจะอย่างนั้นน่ะ โอ้ อยู่ลึกมาก ลึกมากนะครับถ้าใครแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สำหรับนักผจญภัยในเมืองนะครับ <laughs> แต่ร้านแบบนี้เชื่อผมเถอะอร่อยมาก นะครับร้านแบบนี้นี่อร่อยมาก เพราะว่าฝีมือเขาแบบ เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว ว้าว เอาจริงๆนะผมเริ่มงงกับทางแล้วนะตอนนี้ ถ้าจะออกไปถนนใหญ่นี่ผมต้อง งมหาไม่ใช่งมหา <laughs> พูดภาษาลาวอีกแล้วผมต้องงมหา <laughs> อ๋อมีท่า ท่าน้ำอะไร พานุรังสีเหรอ โอเค อ๋อมีท่าน้ำพานุรังสีด้วยนะครับ ตามป้ายเขาเลยนะ น่าจะพานุรังสีแหละ โอเคเราจะเข้าไปเขาน่าจะให้เข้าไปอยู่นะครับ <laughs> ให้รู้ละเพราะว่าผมเห็นคนเข้าไปอยู่ <laughs> โอเค ก็ตามมาเรื่อยๆนะครับ เราไม่ต้องกลัวว่าเราจะหลงทางนะ เพราะว่ามันมันก็ไม่ลึกเท่าไหร่หรอกแต่มันแบบเป็น เป็นซอยเล็กๆแต่มีร้านอาหารใหญ่ โอ้นี่ก็ อืม อ๋อมีที่นั่งด้วย เดี๋ยวเราจะ ว้าวเฮ้ย สวยมาก ถ้ามีกล้องมานี่สวยมากนะครับวิวนี้ ว้าว คุ้มแล้วครับตอนนี้ คุ้มมาก เดี๋ยวผมให้ดู วิวนะครับ แต่มันถ้าถ่ายตอนนี้มันน่าจะย้อนแสงแหละ หรือเปล่า เดี๋ยวผมสลับกล้องให้ดู เป็นไงล่ะครับ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปนะครับ สวยมาก ดู ท้องฟ้านะครับ โหถ้ามีกล้องมานี่แบบ กล้องที่ซูมได้ไกลๆนะเราเก็บภาพท้องฟ้าได้สวยมากนะครับ ว้าว คุ้มค่าที่มาไหมล่ะครับทุกคน ทุกคนครับเห็นเหมือนผมไหม อันนี้เป็นปลาสวายนะ มันเยอะมาก ว้าวผมไม่แปลกใจเลยว่าสถานที่อีกตรงหนึ่งอ่ะมันตกปลาได้ไง แล้วเขาได้ปลาตัวใหญ่ๆมันน่าจะมาจากตรงนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยานี่มันมันกว้างใหญ่มากนะครับ คือมันน้ำมันไหลมันไหลลงไปทางนี้ใช่ไหมล่ะบางที มันไหลมาจากทางนู้นแล้วก็ค่อยๆไหลมาทางนี้ สังเกตดูปลามันว่ายทวนน้ำนะครับ แล้วมันเยอะมาก มันทำให้เราได้เห็นวิวสวยๆมากนะครับ แล้วก็ปลาที่อยู่ด้านล่างนี่ เยอะมาก ใจอยู่อย่างเดียวทำไมไม่มีใครมา เอามันไปกิน <laughs> แต่มันน่าจะเป็นเขตอภัยทานนะเนาะ เดี๋ยวเราลง ลงไปอีกขั้นหนึ่งก่อน โอเค แล้วด้านนี้ก็เป็นเป็นอาหารนะครับอ๋อเขาถ่ายซีรีส์กันด้วยทุกคนไปดีกว่า ดูปลาแล้วโอ้โห ถ้าเรามีแบบ มีถ้าเป็นบ้านผมนะมีแหหว่านลงไปทีเดียวนะครับ ได้เป็นยี่สิบตัวแล้วตัวหนึ่งนี่ประมาณตัวละโลสองโลนะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะประมาณตัวละโลสองโลนะ ผมจะปิดคลิปที่นี่ดีกว่าเนาะเพราะว่ามันยาวมากแล้วตอนนี้ถ่ายคลิปมาประมาณสักสามสิบนาทีได้
เรือยังไม่เลิกอ่ะเรือยังรออยู่อ่ะ
เดี๋ยวเรามานั่งปิดคลิปกันดีกว่า เป็นไงบ้างครับทุกคนตอนนี้ คือเราเดิน เดินจากริเวอร์มาใช่ไหมครับแล้วก็ เข้ามาตามซอกตามซอยต่างๆแล้วก็เห็นร้านอาหารเห็นที่ถ่ายรูปสวยๆมากๆนะครับแล้วก็เห็นวิวสวยๆด้านหลังผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ท่าน้ำภาณุรังสีนะครับแล้วก็มีปลาเยอะแยะมากมาย เยอะมากนะครับ เป็นว่าคลิปนี้ ใครที่ชอบถ่ายรูป แล้วก็ ชอบกินอาหาร คาเฟ่สวยๆริมน้ำ นะครับ ก็แนะนำ เข้ามาได้ นะครับที่ เขาเรียกว่าสีพระยาหรือเปล่า นะครับท่าเรือสีพระยาไม่ใช่ท่าเรือสีพระยา เขาเรียกว่าสีพระยาแล้วก็เข้ามาตลาดน้อยแล้วก็เดินเข้ามาก็ได้ นะครับไม่ต้องกลัวหลงทางเพราะเรามี จี พี เอส นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืม Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับ คลิปต่อไป จะเป็นที่ไหน ไม่บอกไว้ก่อน <laughs> โอเคครับ บ๊ายบาย